สวัสดียามกลางคืนนะฮะ 638 หรือว่า 666 นะครับ เดี๋ยวเราทำในคลิปเดียวเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเราจะถ่ายรายการพูดคุยไปเรื่อยด้วยนะครับนะ รวมในคลิปเดียวกันไปเลยเนาะนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณครูนักเรียนนะครับนะ วันนี้เราจะพูดแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีเรื่องอื่นเดี๋ยวผมพูดต่อเองนะครับ เดี๋ยวมาดูที่รถไฟก่อนนะครับ หลังจากที่รถไฟไปเราจะมาพูดคุยกันนะครับ น่าจะ 638 มั้ง หมายเลขอะไรฮะ 638 หรือ 666 มา น่าจะ 638 แหละ QSY 5206 638 โอเค กลับเข้าสู่รายการพูดคุยไปเรื่อยนะครับ เมื่อกี้ก็เป็น 638 นะครับ QSY 5206 ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคุณครูนักเรียนนะครับนะ เมื่อวันก่อนนะครับนะ มันมีเหตุการณ์ที่คุณครูผู้หญิงเนี่ย น่าจะสองคนนะครับนะ เอาเข็มเนี่ยนะครับ ไปเย็บปากนักเรียนนะครับนะ ซึ่งคุณครูเขาก็สารภาพว่า เขาอ้างนะครับนะเขาอ้างแหละนะครับ ไม่ได้สารภาพเขาอ้างว่าที่ทำไปเพราะรักเพราะหวงนะครับนะ เอาตรงๆนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ย เด็กก็น่าจะเจ็บไปหลายคนนะครับ ปากแตกอะนะครับ อารมณ์เหมือนเวลาหน้าหนาวอะเนี่ยช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนนะครับนะ หน้าหนาวทีไรเนี่ยจะปากแตกตลอดคือไม่ได้โดนต่อยนะ แต่มันจะเหมือนสะเก็ดแผลตรงปากเรานะครับ มันจะเป็นสีขาวนะครับนะ ถ้าใครเป็นจะรู้นะครับนะ และทีนี้คุณครูเนี่ย เอาเข็มด้ายนะครับนะ เป็นเข็มที่เอาไว้แบบว่า เอาไว้เย็บที่นอนอะนั่นแหละ ให้นึกภาพเลยนะครับนะ ผมไม่ได้เอามาวะผมลืมนะครับนะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เอามาเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับนะ มันเป็นเข็มที่ มันเหมือนกับว่ามันที่มันจะเป็นแบบวงรีอะแล้วแบบว่าเวลาแบบเราปูที่นอนใช่ไหมเราก็ต้องเอามาเย็บอะนั่นแหละ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ คุณครูก็เอาอันเนี้ยมาเย็บปากนักเรียนนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าโดนไปกี่คนนะครับนะ แต่น่าจะหลายคนอยู่นะครับนะ ถามตรงๆนะฮะ คุณครูเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณครูมีสิทธิ์ทำกับเด็กนักเรียนอย่างนี้ด้วยเหรอทำผู้ชายผู้หญิงนะครับ ไม่ได้ทำเฉพาะผู้หญิงนะทำผู้ชายด้วย ก็คือเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะครับนะ คุณครูทำหมด ก็คือเหมือนกับว่า อารมณ์เหมือนไม่ทำการบ้านมาโดนตีแต่เนี้ยโดนเย็บด้วยเข็มนะครับนะ เด็กโอ้โหทรมานมากเลยคุณครูเป็นคนที่ใจอำมหิตชั่วช้ามาก ผมบอกเลยนะว่า ผมไม่บอกดีกว่านะครับนะ เดี๋ยวสิ่งที่คุณครูทำเนี่ยมันจะตามมาส่งผลที่หลังแล้วกัน นะครับนะ ก็ฝากถึงคุณครูทั้งหลายนะครับนะว่าอย่าไปทำร้ายนักเรียนจนเกินเหตุ อย่างในกรณีเนี้ยเอาเข็มไปเย็บปากนะครับนะ บางกรณีเนี่ยตีซะโอ้โหบวมเลยคุณครูแม่งเป็นคนประเภทไหนวะ นะครับคุณครูแม่งเป็นคนที่จังไรมากนะครับอันนี้ขอด่าเลยนะครับนะ เราเป็นเด็กนักเรียนน่ะเราอยากได้กำลังใจดีๆจากครู ไม่ใช่ให้คุณครูมาทำกับเด็กนักเรียนแบบนี้ มาตีมาเย็บเข็มเย็บอะไรที่ปากนักเรียนเนี่ยมันไม่ได้ นะครับนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำไมไม่คุยกันดีๆทำไมคุณครูต้องทำกันขนาดนี้คุณครูบอกว่าครูทำไปเพราะรักเพราะหวง นั่นแหละครับคือความหวังดี ถ้าเป็นคุณครูจริงๆอ่ะคุณครูเขาต้องพูดเตือนสั่งสอนสิ อาจจะมีดุด่าว่าบ้างนะครับไม่ใช่คุณจะมา แบบว่า มันไม่เหมือนสมัยก่อนอะสมัยก่อนมันตีได้แต่สมัยเนี้ยมันตีไม่ได้นะครับนะกฎหมายมันก็มีอยู่คุณครูไม่เกรงกลัวกฎหมายหรอครับ คุณครูกล่าวว่าคุณครูจะทำให้เด็กเนี่ย จะตายเลยเหรอจะให้เด็กคนนึงเนี่ย โดนเย็บให้ตายไปเลยเหรอตายคามือครูเหรอคุณครูก็เหมือนฆาตกร นะครับนะคุณครูแม่งก็เหมือนฆาตกรที่จะฆ่าเด็ก นะครับนะ เหมือนกับเจสันนะครับนะที่ใส่หน้ากากอะนะครับนะเพราะว่าเขาโดนบูลลี่หนักมากนะครับเขาเลยฆ่าคนไปทั่ว นะครับนะถ้าใครไปดูประวัติคร่าวๆของเจสันเนี่ย นะครับนะ ก็คือศุกร์13อะนะครับนะถ้าวันไหนที่เป็นวันศุกร์ที่13เนี่ยแปลว่าความชิบหายมาเยือน นะครับนะถ้าเป็นตามต่างประเทศเนี่ยเขาเชื่อกันว่า เหมือนจะเป็นวันที่ปลดปล่อยวิญญาณนะครับเนาะ แต่ที่ไทยเนี่ยก็เชื่อเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเนาะโอเคกลับมาเล่าเรื่องต่อที่ครูนะครับ คุณครูอ่ะ ต้องสั่งสอนนักเรียนดีๆสั่งลูกศิษย์ตัวเองนะครับนะสั่งสอนลูกศิษย์ตัวเองว่าให้เป็นคนดีไม่ใช่ให้เป็นคนเหี้ยแบบนี้ นะครับนะคือคุณครูอ่ะเหี้ยเองนักเรียนไม่ได้เหี้ยหรอกนะครับแต่คุณครูอ่ะเหี้ยเอง คือการที่คุณครูทำอย่างเงี้ย ผมอยากถามคุณครูทั้งสองคนนะว่า ผมอยากถามคุณครูทั้งสองนะว่า ไอ้สิ่งที่คุณครูทำอ่ะมันสมเหตุสมผลแล้วหรอ มันหนังใจเหรอครับที่ไปทำกับเด็กอย่างเงี้ยนะครับ คุณครูแม่งเลือดเย็นมากเลย นะครับนะ ฆาตกรนะครับนะผมขอเรียกคุณครูสองคนนี้ว่าเป็นคุณครูผู้หญิงนะครับ ขอเรียกคุณครูสองคนนี้ว่าไอ้ฆาตกร นะครับนะ ไม่รู้ว่าเกิดที่จังหวัดอะไรนะลืมไปแล้วนะครับนะขอเรียกว่าฆาตกร ในครูนะครับนะ อาชีพครูเนี่ยมันเป็นอาชีพที่น่ายกย่องก็จริง แต่คุณครูบางคนผมพูดตรงนี้เลยนะ99%ไม่ใช่99% 100%แม่งเหี้ยหมดนะครับนะคุณครูดีแทบไม่มีเลยมีแต่คุณครูเหี้ยเลว นะครับนะที่วันวันหนึ่งไม่เอาสอนเอาแต่ด่าเด็กด่าเด็กและชีวิตพวกมึงอ่ะมันจะดีขึ้นไหม กูถามพวกมึงแค่นี้ นะฝากถึงคุณครูอื่นๆด้วยนะฮะนอกเหนือจากคุณครูทั้งสองคนนี้นะครับนะ คุณครูควรเป็นสิ่งแบบว่าเป็นต้นแบบให้นักเรียนว่า เวลาที่คุณครูสอนน่ะนักเรียนก็ตั้งใจฟังตั้งใจทำการบ้านดีส่งงานครบ นี่แหละคือความเป็นครูจรรยาบรรณของครู นะครับ ไม่ใช่คุณครูจะมาเป็นฆาตกรแบบนี้ นะครับนะคุณครูแม่งอำมหิตชิบหายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนะต้องดูคนก่อนว่าจะมีใครมาอยู่แถวนี้ไหมนะครับนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคนมันก็อยู่แถวนี้ผมก็อายเหมือนกัน นะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะเอาเข็มมาให้ดูเลย ว่าคุณครูสองคนนี้เนี่ยเขาใช้เข็มอะไรเย็บปากนักเรียนนะครับนะโดนไปหลายคนอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูครับ เลิกซะพฤติกรรมแบบเนี้ยนะครับนะ มันจะทำให้สังคมเข้าใจผิดว่าคุณครูนั่นแหละคือฆาตกรที่ฆ่าเด็กนักเรียน นะครับนะเดี๋ยวนี้ยุคโซเชียลมันไปไวนะครับนะ ถ่ายคลิปลงโซเชียลบางทีอ่ะบางคนแค่หนึ่งคนนะ แต่ถ้าบางทีคลิปรุนแรงอ่ะเป็นล้านก็มีนะครับนะอย่าง TikTok เนี่ยถ่ายคลิปลง YouTube คนกดถูกใจเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ย นะครับนะเข้ามาดูก็โอ้โห100 ล้านประมาณนี้เป็นต้น นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับนะย้ำอีกรอบหนึ่งว่าคุณครูควรจะสอนลูกศิษย์ในสิ่งที่ดี ไม่ใช่สอนลูกศิษย์ในสิ่งไม่ใช่สอนลูกศิษย์ในสิ่งที่แย่ลง นะครับนะคุณครูไม่จำเป็นต้องเป็นฆาตกร นะครับนะเพราะถ้าเมื่อใดที่เวลาเกิดเหตุการณ์พวกนี้ เรามักจะนึกอยู่3อย่างตำรวจคุณครูทหาร นะครับนะ นี่แหละคือประเทศไทยนะครับนะ แล้ว3อาชีพเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับนะทหารก็ตีซับบวมเป็นแผลนะครับนะตำรวจก็เรียกสวยสติกเกอร์อะไรต่างๆนานาคุณครูทำร้ายเด็กจนสาหัสและเสียชีวิตอย่างเงี้ย ไม่อยากให้เหตุการณ์ไอ้พวกเนี้ยนะครับนะ สามอาชีพเนี้ยมันเหมือนกันนะครับนะ ไม่อยากให้ใครต้องมาเจ็บปวดเจ็บใจนะครับนะ หรือว่าประชาชนคนอื่นๆเนี่ย ไม่อยากให้ใครต้องมาเจอเหตุการณ์ที่มันหดหู่นะครับนะ โอเค คุณครูก็ควรเป็นแบบอย่างเนาะนะครับนะ ผมเชื่อว่าถ้าคนที่อยากจะเป็นคุณครูจริงอ่ะ จะไม่ทำร้ายเด็กเด็ดขาดนะครับนะ จะสั่งสอนเตือนนะครับ แค่นี้พอนะครับนะ เดี๋ยวนี้มันต้องพูดคุยแล้วนะครับนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ